สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 7 กันยายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้จะพาไปดูพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับนาโปลีในศึกแชมเปี้ยนลีกนัดแรกบุกไปเยือนนะฮะแล้วก็พาไปดูเรื่องราวของความพร้อมทีมแบบจัดเต็ม ขณะที่งูใหญ่นะครับพร้อมขายบาเรล่ามีสื่ออิตาลีรายงานเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ SUZUKI XL7 THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครนะครับรถยนต์สี two-tone สีใหม่ Multi Dynamic Crossover คันนี้มั่นใจตลอดการเดินทางนะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถกล้องมองหลังให้ด้วยแล้วก็ระบบความปลอดภัยตัวสร้างโครงถังเป็น TETC นะครับทำให้ขับขี่ได้แบบไร้ขีดจำกัดสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับ รวมไปถึงใครที่สนใจ Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครนะครับมี 9 สาขาและก็สาขาที่ 10 ที่นครปฐมหลังองค์พระโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยครับ นะโอเคมาลุยกันเลยนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็ไปดูกันที่ อัปเดตภาพการซ้อมนิดนึงคือให้เห็นเป็นสีสันแล้วกันเมื่อวานนี้ก็ลิเวอร์พูลครับทำการซ้อมโชว์สื่อก่อนที่จะบินไปอิตาลีนะฮะ ก็ซ้อมโชว์สื่อนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ได้เห็นภาพติอาโก้แบบเต็มๆฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับติอาโก้กลับมาซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะ ซ้อมแบบกับเพื่อนๆได้เลยนะครับดังนั้น ก็น่าจะมีลุ้นที่จะมีชื่อในเกมที่จะเจอกับนาโปลีในค่ำคืนนี้ด้วยนะฮะ นี่อาตูด้วยครับก็ซ้อมนะครับ พอหลังจากช่วงค่ำๆซ้อมเสร็จช่วงดึกๆก็เดินทางครับเดินทางออกจากอังกฤษไปที่ประเทศอิตาลีเมืองเนเปิลนี่ครับก็ให้ดูกันหน่อยนะ ก็มีนักเตะลิเวอร์พูลถึง21คนนะฮะที่ เดินทางไปนะครับ ในรอบนี้นะหลักๆอ่ะผมอ่านชื่อให้ฟังนะ คนที่เดินทางไปอิตาลีด้วยก็จะมีอาริซงเบเกอร์โกเมสฟาบินโญฟันไดติอาโกมิลเนอร์ฟิมิโนซาร่าอาเดรียนเอเรียโชตาซิมิกาสดิอาร์โรเบิร์ตสันนูนเยสอาตูมาติบไบเซติก ฟิลิป อาโนแล้วก็เดวิสนะครับนี่ นะที่เดินทางกันไปก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคค่ำคืนนี้ดูเวลาเตะกันหน่อยนะฮะก็เตะดึกครับลิเวอร์พูล ตี 2นะถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 1 ก็ไปสมัครแพ็กเกจดูกันได้เลยนะครับส่วนในกลุ่มเดียวกันกับลิเวอร์พูลเนี่ยอาแจ็กซ์ นะครับเจอกับเรนเจอร์เตะกันก่อนเลยในเวลา 23:45 น.นะครับถ้าใคร อยากดูไล่เลยก็ดูตั้งแต่เรนเจอร์อาแจ็กก่อนก็ได้แล้วค่อยมาดูนาโปลีลิเวอร์พูลนะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็รอดูลิเวอร์พูลทีเดียวตี 2 สถิติการพบกันของคู่นี้ครับเรียกได้ว่า ลิเวอร์พูลเจอนาโปลีไม่ค่อยดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปเยือนที่บ้านนาโปลี <coughs> 2 ครั้งหลังสุดในแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลแพ้ 0-1 กับ 0-2 นะครับเรียกได้ว่าสถิติการไปเยือนที่บ้านของเนเปิลเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนสถิติฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดแรกในกัลโช่เซเรียอาของนาโปลีก็ชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครส่วนลิเวอร์พูลครับ6นัดเนี่ยแพ้ไป1แต่ว่า3นัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่นะครับชนะ2เสมอ1นะฮะ ก็ไม่แพ้ใครมา3เกมสำหรับลิเวอร์พูล ทีนี้ครับมาดูความพร้อมที่จากบทสัมภาษณ์ของคล็อปดีกว่านะครับว่า ใครพร้อมอะไรยังไงกันบ้างนะอย่างแรกติอาโก้คันทาร่าครับคล็อปก็ confirm ว่าซ้อมได้เป็นวันที่2ติดต่อกันแล้วก็คือวันจันทร์วันอังคารก็ตามรายงานข่าวเป๊ะเลยนะฮะคล็อปก็ confirm แล้วก็คล็อปก็บอกว่านั่นหมายความว่า he is ready นะฮะเขาพร้อมนะ แต่ จะ how long เท่าไหร่อ่ะจะยาวนานเท่าไหร่จะเล่นได้เต็มเกมไหมหรือเล่นสัก10 20 30 นาทีอะไรยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมารอดูกัน นะครับคือคล็อปก็ไม่ได้การันตีว่าตัวจริงแต่น่าจะมีชื่อแหละถ้าทรงนี้อาจจะมีชื่อสำรองเป็นอย่างน้อย ในขณะที่ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ อันนี้เจนเขาก็ confirm ครับตรงกับข่าวที่เจมส์เพียรรายงานเช่นกันว่าน่าจะช่วงประมาณหลังเบรกทีมชาติประมาณปลายเดือนถึงประมาณต้นเดือนหน้าน่าจะกลับมานะครับ ขณะที่ฟาบิโอคาวาโยกับเคอร์ติสโจนมาอัปเดตกันหน่อยนะฮะเจนเขาบอกว่า เคอร์ติสโจนเนี่ย ก่อนหน้านี้หายเจ็บกลับมาแล้วแล้วก็มีอาการแบบตึงเครียดนะ ตรงบริเวณกระดูกหน้าแข้งนิดหน่อย แล้วก็ปกติดีเพียงแต่ว่าพอซ้อมไปสัก2 session อ้าวเริ่มมีอาการเจ็บที่เดิมซ้ำเล็กน้อย เขาบอกว่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้หนักเท่ากับรอบแรกแต่ ก็ <coughs> เพียงพอที่จะทำให้ไม่สามารถซ้อมได้ในวันอังคารสำหรับเคอร์ติสโจนจันทร์กับอังคารเนี่ยไม่ได้ซ้อมดังนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าจะกลับมาอีกทีนึงตอนไหนสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับกลับไปเจ็บอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าคล็อป confirm ว่าเบากว่ารอบแรกนะฮะส่วนฟาบิโอคาวาโยนะฮะอาการ dead leg ยังมีอยู่คล็อปบอกว่ายังกล้ามเนื้อยังได้รับปัญหาอยู่นิดๆนะแต่ตอนนี้เดินได้แล้ว แล้วก็มีจากที่ใครได้ดูคลิปการซ้อมนะฮะก็จะเห็นว่าซ้อมเบาๆแต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบนะครับ ดังนั้นเกมกับนาโปลีคล็อป confirm ว่าฟาบิโอคาวาโยเนี่ยไม่พร้อมแน่ๆ แต่ในเกมสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์นะครับที่จะเจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยคล็อปเชื่อว่าน่าจะพร้อมคิดว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเล่นได้ในเกมเจอกับวูฟแฮมตันแม้ว่าจะไม่ชัวร์ 100% ก็ตามแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะกลับมาได้ในเกมเจอวูฟนะคาวาโยอันนี้ confirm แล้วก็ย้ำอีกทีนึง ส่วนอาตูเนี่ยนะหลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่ามีโอกาสได้ออกสตาร์ทตัวจริงเลยไหม คล็อปก็ตอบเรื่องนี้ฮะมาดูคล็อปตอบถึงอาตูกันหน่อย เขาบอกว่าอาตูจำเป็นต้องได้รับ เกมฟุตบอลนิดนึง ทั้งการซ้อมแล้วก็ได้รับลงเล่นแบบ match fitness หน่อยอะนะครับตอนนี้เขาได้ซ้อมอย่างเต็มที่กับเรามาตั้งแต่วันศุกร์นะ ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับยูเวนตุสเนี่ย ในช่วงซีซั่นนี้เขาไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วย ดังนั้นเราต้องให้เวลาเขาหน่อยนะถามว่าเราจะให้โอกาสเขาได้ลงเล่นสักนิดไหมนะ Can he play minutes นะฮะ ก็คือจะได้เล่นสักนิดนึงไหมเนี่ยเขาบอกว่าใช่อาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นสักหน่อยนึงในเกมนี้ที่เจอกับนาโปลีแต่ว่า ถามว่าจะให้เล่น play a full game เลยไหมเล่นเต็มเกม90นาทีเลยไหมเขาบอกว่าไม่เขาบอก no ฮะดังนั้นใครที่ลุ้นว่าอาตูจะได้แบบเล่นยาวๆ90นาทีคงไม่ นะแต่อาจจะได้ลงเล่นสักนิดสักหน่อยได้เป็นการเคาะสนิม น่าจะเป็นเชิงๆนั้นมากกว่านะครับเขาบอกว่าในแต่ละรายการเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญแชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีกก็มีความเข้มข้นที่ไม่ได้ต่างกันเลย แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งการเจอนาโปลีที่เป็นทีมหินเนี่ย ถ้าเกิดไปส่งนักเตะที่ยังไม่พร้อมทั้งเรื่องร่างกายยังแบบไม่ได้ฟิตเต็มถังหรือแบบเรื่องของแท็กติกอะนักเตะ เขาบอกว่าต้องให้เวลาอาตูปรับตัวเข้ากับแท็กติกเข้ากับความเข้มข้นของทีมให้ได้ก่อน ถ้าเกิดไปส่งลงมั่วตัวเนี่ย แล้วยังเล่นไม่เข้าแผนเนี่ยเดี๋ยวจะโดนนาโปลีเอานะคล็อปก็พยายามพูดเชิงนั้นดังนั้นดูทรงแล้วจากที่คล็อปพูดนะอ่านจากที่คล็อปพูดคือน่าจะยังไม่ได้เล่นตัวจริงนะฮะ แต่สำรองมีลุ้นนะครับสำหรับอาตูนะ ส่วนการเจอกับนาโปลีเนี่ยคล็อปก็บอกว่าแน่นอนมันเป็นอะไรที่ยากเสมอเจอกันมา 2-3 ครั้งก่อนแล้วเนี้ยโดยเฉพาะการมาเยือนเนี่ย มักจะได้รับผลการแข่งขันที่ไม่ดีกลับออกไปแต่ว่า เขาก็บอกว่าจะพยายามทำให้ดีกว่าครั้งก่อนหน้านี้นะแต่เหตุผลหนึ่งที่เรามาเยือนที่บ้านของนาโปลีแล้วแพ้บ่อยๆเนี่ยคล็อปบอกว่าเป็นเพราะ นาโปลีเก่งด้วยแหละนะครับแต่รอบนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะ โอเคทีนี้ มาดูอาริซงเบเกอร์พูดถึงอาตูกันบ้างนะอาริซงเบเกอร์ก็บอกว่าเนี่ยนี่คือเพื่อนร่วมชาติของผมนะเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ นะแล้วก็ ทั้งการผ่านบอลการ ทำลาย break the line ของเขาเนี่ยการเล่นบอลยาวเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะในทีมชาติเคยเจอกันมาอยู่นะครับคล็อปก็ อาริซงเบเกอร์ให้สัมภาษณ์นะ เมื่อวานนี้ สัมภาษณ์ต่อจากคล็อปดังนั้นอาริซงก็ตัวจริง 100% นะ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนคู่แข่งบ้างมาดูความพร้อมของคู่แข่งนาโปลีฮะ สองคนที่ต้องรอเช็คฟิตนั่นก็คือเออร์วิงโลซาโน่นะครับกับ วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับสองคนนี้มีอาการ บาดเจ็บก่อนหน้านี้แต่ว่ากลับมาซ้อมได้แล้ว โดยเฉพาะในรายของโอซิมเฮนเมื่อวันก่อนเนี่ยซ้อมเดี่ยว วันจันทร์เนี่ยซ้อมเดี่ยวแต่วันอังคารเนี่ยซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วดังนั้น กุนซืออย่างลูโน่สปาเลติเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเดี๋ยวรอเช็คฟิตอีกทีนึงดูซิว่าโอซิมเฮนจะลงเล่นเป็นตัวจริงได้แบบ ได้เลยไหมหรืออาจจะเป็นชื่อสำรองไปก่อน ถ้าดูตามรายชื่อที่คาดจากเว็บไซต์ฮูสกอร์นะครับฮูสกอร์ให้ <coughs> โอซิมเฮนนะครับกองหน้าตัวเก่งเนี่ยนั่งไปก่อนแล้วก็ใช้เป็น รัสปาดอรี่นะครับเล่น เป็นตัวจริงนะครับส่วนตัวที่น่าจับตามองจริงๆสื่อเขาให้จับตาดูที่ปีกซ้ายนะให้ดูไปที่ปีกซ้ายของนาโปลีนะครับ โอ้โหอ่านว่าอะไรนะอ่านยากจริงคนนี้เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้จริงจังอะไรนะเขาชื่อว่า คาราเชเลีย <laughs> ไม่รู้อ่านถูก 100% ไหมนะคนนี้ เพิ่งย้ายมานาโปลีปีนี้แต่ว่าฟอร์มเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าสุดยอดมาก นะ มียิงมีจ่ายแล้วในช่วงหลายนัดที่ผ่านมานะเป็นตัวทีเด็ดเลยที่แบบโอ้ย้ายมาใหม่แล้วสร้าง Impact ได้แล้วก็เขาบอกว่าลิเวอร์พูลต้องระวัง โดยเฉพาะอาโนครับที่เล่นแบ็คขวาคุณจะเจอกับปีกซ้าย อาโนจะต้องรับมือกับปีกรายนี้ให้ได้นะฮะ นะ โอเค มาดูฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเขาเดาว่าน่าจะเป็นโกเมสกับฟานไดต่อไป นะส่วนแบ็กซ้ายขวาก็เป็นอาโนกับโรเบอร์สันโรเบอร์สันเนี่ยมาแน่ครับเพราะว่าซิมิการ์ดได้เล่นนัดที่แล้วไปแล้วนัดนี้ต้องสลับกลับมาเป็นโรเบอร์สันบ้าง ส่วน3กองกลางเนี่ยเขาเดาว่าเป็นฟาบินโญ ติอาโก เอเลียต แต่สื่อหลายสื่อก็เดาไม่เหมือนกัน อย่าง เดวิดแมดด็อกบอกว่าอาจจะมิลเนอร์ตัวจริง นะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเล่นกองกลางนะฮะ ติอาโก้ก็กลับมาแล้วด้วยแต่ว่าความฟิตเต็มถังหรือเปล่าเราต้องรอดูฮะส่วน3ตัวรุกครับซาร่าฟรีมิโน ดิอาสนะครับ เขาเชื่อว่าเป็นเซตนี้แต่ว่าก็มีหลายคนเชื่อว่าตรงดิอาสอาจจะเป็นโชต้าก็ได้อาจจะมีการ rotation หรือเปล่า นะครับ โอเค หรืออีก line up หนึ่งถ้าเอามาแบบเซอร์ไพรส์เลย 4-2-3-1 อาจจะเป็นนูนเยสหน้าเป้าฟิมิโนหน้าต่ำแล้วก็เล่นคู่กลางซะในเมื่อตอนกองกลางยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยใช้ฟาบินโญมิลเนอร์ไปเลยก็ได้แล้วก็ อาจจะพักเอเลียตบ้างเอเลียตเล่นมาหลายนัดแล้วซาร่าเล่นปีกขวาเหมือนเดิมด้านซ้ายดีอาร์แต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นโชต้าก็ได้ไงด้านซ้ายนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ เรื่องราวของโรเบโต ฟิมิโนครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงดาร์วินนูนเยสนะ ว่าการแย่งตำแหน่งกับดาร์วินนูนเยสเนี่ยเป็นอะไรที่ดีแก่ทีมนะฮะเขาบอกว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับผมเลยเขาช่วยทีมได้มากๆนะแล้วก็เอาจริงๆในทุกๆตำแหน่งของทีมเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีการแย่งตำแหน่งอยู่แล้วเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมนะ ซึ่งผมเองก็ต้องพยายามแย่งตำแหน่งกับนูนเยสให้ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชผมก็เพียงแค่ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็คว้าโอกาสการเล่นให้ดีที่สุดนั่นเองนะโอ้มืออาชีพมากครับสำหรับฟิมิโน่นะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่ความเห็นของคนอื่นครับราฟาเอลเบนิเตสแสดงความเห็นถึงลิเวอร์พูลในปัจจุบันที่ฟอร์ม drop ลงไปเนี่ยแต่ราฟาบอกว่าไม่กังวลนะ เดี๋ยวไปฟังเหตุผลของราฟากันแต่ก่อนอื่นเนี่ย เหตุผลสำคัญเหตุผลที่ดีๆเลยนะฮะใครที่เป็นกรดไหลย้อนอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีอย่าลืมยาท่าตาจอมทองส่วนใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ นะมาดูกันที่ ราฟาเอลเบนิเตสนะครับอย่างที่บอกครับอดีตกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ The Times นะครับเจ้าตัวบอกว่า จากฟอร์มลิเวอร์พูลในตอนนี้โดยส่วนตัวของเขาไม่รู้สึกกังวลนะเขาไม่รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นกังวลอะไรขนาดนั้น ถามว่าลิเวอร์พูลมีอาการเหนื่อยล้ามาจากซีซั่นก่อนไหม ซึ่ง เบนิเตสบอกว่าผมคิดว่าไม่นะ หลักฐานก็คือให้คุณดู 20 นาทีสุดท้ายในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลยังวิ่งไล่บี้คู่แข่งอยู่เลย นั่นคือคำตอบ นะฮะ เพียงแค่ว่าตอนนี้เนี่ย ทุกคนกำลังพุ่งเน้นไปที่ซาร่าวิจารณ์ไปที่ซาร่าว่าซาร่าฟอร์มตกหรือเปล่านะซึ่งมันเกิดจาก เหมือนกับซาร่าเป็นเหยื่อตัวเองอะที่ตัวเองสร้างมาตรฐานไว้สูงพอมาตรฐานตกไปนิดนึงคนก็จะวิจารณ์แล้วแต่จริงๆซาร่าก็ยังเป็นนักเตะที่เก่งอยู่นะครับเบนิเตสบอกได้ว่าแน่นอนว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยในตำแหน่งมิดฟิลด์มันทำให้ แผนกองกลางลิเวอร์พูลมีปัญหา นะครับในขณะที่ดาร์วินนูนเยสเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่เขาเชื่อว่าเดี๋ยวนูนเยสนะถ้าเกิดปรับตัวได้เล่นเข้าขาตอนบิวอัพเล่นกับเพื่อนได้ดีขึ้นกองกลางตัวเจ็บหายกลับมาทุกอย่างลิเวอร์พูลจะดีขึ้นเบนิเตสเชื่อแบบนั้น นะครับจากสถานการณ์ตอนนี้เขาเชื่อว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับราฟาเอลเบนิเตสนะครับแล้วเขาก็ไว้ใจครับว่าคล็อปเป็นกุนซือระดับท็อปยังไงก็เดี๋ยว ลิเวอร์พูลจะกลับมาได้แน่นอนนะ สิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เบนิเตสพูดก็คือสถิติจากเว็บไซต์ Trails นะฮะ บ่งบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ สร้างสรรค์โอกาสนะครับเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายการเข้าไปสู่ในกรอบเป็นอันดับหนึ่งของลีกนะฮะ ในซีซั่นนี้ เกมรุกไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือการรับมือกับเกมโต้กลับคู่แข่งนะถ้าความรู้สึกของผมนะแล้วก็จริงๆมีสถิติอื่นด้วย อย่างเช่นพวก การสร้างโอกาสต่างๆเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับต้นๆนะ อ่ะมาดูกันที่นิโคโรบาเรล่ากันบ้างนะครับมิดฟิลด์ของทางอินเตอร์มิลานครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานจาก คาโชแมคคาโตเว็บนะครับเขาบอกว่าตอนนี้อินเตอร์มิลานพิจารณาเหมือนกันนะถ้าเกิดได้รับข้อเสนอสัก70ล้านยูโรหรือว่าเป็นเงินปอนด์ก็60ล้านปอนด์ในช่วงเดือนมกราคม หรือว่าซัมเมอร์หน้าก็อาจจะพร้อมปล่อยนะฮะเพราะว่าในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ยมีหลายคนที่ฟอร์ม drop ๆไปเล่นอาจจะไม่ได้เข้าตานักนะครับ แล้วก็บวกกับปัจจัยหลักเขาบอกว่า กำลังจะต่อสัญญานักเตะตัวหลักอย่างเช่นมาร์ติน สคิเนียเนี่ยสคิเนีย ชื่อหน้าผมลืมแล้ว สคีเนียกองหลังของตัวเก่งของทีมเนี่ยสัญญาเหลือแค่ปีเดียวพวกเขาก็พยายามที่จะต่อสัญญาออกไปซึ่งอาจจะต้องสละในการปล่อยบางคนออกไปด้วยเพื่อเปิดพื้นที่เปิดค่าเหนื่อยนะฮะซึ่งบาเรล่าคือคนที่สโมสรมองว่าอาจจะทำเงินได้อย่างต่ำ70 ล้านแล้วก็ทราบดีว่ามีทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ ให้ความสนใจนะครับ นะอาจจะมายื่นข้อเสนอในเดือนมกราคมเลยรวมไปถึงทีมจากสเปนก็มีทีมที่จับตาดูสถานการณ์ของบาเรล่าอยู่เช่นกัน นะครับ มาดูกันที่แอนดี้แคโรกันบ้างนะครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนี่แหละนะปัจจุบันก็ยังไม่มีต้นสังกัดนะ ทาง อย่างที่เราทราบว่าวูฟแฮมตันเนี่ยพยายามไปเซ็นดิเอโก้คอสตา นักเตะฟรีเอเย่นนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเดินทางมาแล้วนะครับคอสตามาตรวจร่างกายกับวูฟแฮมตัน เหลือเพียงอย่างเดียว Work Permit ที่ต้องรออนุญาต ซึ่งกำลังลุ้นอยู่ว่า ทางคณะกรรมการจะมอบ Work Permit ให้กับดิเอโก้คอสตาหรือไม่เพราะด้วยวัย33 ปีบวกกับการที่ไปเล่นในลีกบราซิลที่มันห่างไกลความ มาตรฐานอ่ะเขามองว่ามาตรฐานไม่ดีมันจะมีคะแนนตัดสินโดยคณะกรรมการอ่ะถ้าคะแนนไม่ผ่านคะแนนไม่ถึงมองว่า ล้างฟุตบอลระดับสูงไปนานเขาก็จะไม่ให้ อนุมัติ ในการได้ Work Permit นะครับซึ่งถ้าเกิดดีลดิเอโก้คอสตา กับวูฟแฮมตันล่มจริงๆก็ เทเลกราฟจอห์นเพอร์ซี่บอกว่าจะหันไปเอาแคโรมาแทนแคโรก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นซึ่งไม่น่ามีปัญหาไปคนอังกฤษน่าจะได้ Work Permit แบบไม่จำเป็นต้องมี Work Permit อ่ะคนอังกฤษมันเล่นได้เลยนะฮะ ก็อาจจะมองเนี่ยแคโรเป็นทางเลือกรองจากดิเอโก้คอสตานะเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าวูฟแฮมตันคู่แข่งของเราที่จะเจอกันในวันเสาร์จะได้กองหน้าเข้ามา ทดแทน ตัวเจ็บ จะเป็นแอนดี้แคโรหรือจะเป็นคอสตาเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ ทิ้งท้ายมาดูภาพนี้ฮะเท่มากครับผมชอบมากเลยนะฮะ ซูมเข้าไปดูหน่อยเป็นภาพไอตอนเปิดตัวเสื้อสีเขียวตัวที่3นี่แหละนะครับ นะแต่ว่าทุกคนใส่แว่นแล้วก็ถ่ายรูปกันแบบในแบบนางแบบของเรานะฮะโอ้โหเท่มากแต่ละคนดู ฟาบินโยดูดีอาร์ตดู นูนเยสสิ โคตรเฟี้ยวนะฮะ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ